ไม่คือวันนี้เราต้องทำให้เป็นอย่างนี้ ไม่คือหนูจะใส่เนื้อ
ทำอะไรคะ
เพราะว่าเราจะใส่ชีสก่อนใส่เนื้อก่อนเนาะ
อ๋อ
เพราะว่ามันจะได้เหมือนจริง มาใส่ไข่ไหมเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์อะไรใส่ไข่ ต่อไปใส่ชีส ให้ ออกมานิดนึง ต่อไปก็มะเขือเทศ ต่อไปเราก็ไปดูอันต่อไป ใส่ไข่ ใส่มะนาว ใส่มะนาว หอมแดงอยู่ใต้ชีส หอมแดง ใส่ลงไปในนี้ ตามด้วย มะนาว อ๋อ มะเขือเทศ มะเขือเทศอยู่ข้างล่างเหรอ เอา งั้นเราใส่ตามนี้ ใส่ลงไป ต่อไปก็ใส่ไข่ จากนั้นก็บีบ ก็ตอนที่ให้ ใส่หมดเลย แฮมเบอร์เกอร์มาแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้ว